ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันห้าร้อยสิบหก การทานอาหารค่ำที่เรียบง่ายภายในครอบครัวของตระกูลอิโตะในครั้งนี้ เปลี่ยนทิศทางการพัฒนาในอนาคตของตระกูลอิโตะไปอย่างสิ้นเชิง อิโตะนานาโกะตัดสินใจว่า จากนี้ไป เธอจะทำทุกอย่างเพื่อเข้าสู่จุดสูงสุดของวิธีแห่งยุทธ ในขณะที่อิโตะทาเคฮิโกะตัดสินใจหาผู้บริหารมืออาชีพที่เหมาะสมทันทีโดยจะมอบกิจการของตระกูลให้ทีมผู้บริหารมืออาชีพเข้ามารับผิดชอบการดำเนินงาน ส่วนตนเองอยู่เบื้องหลัง ควบคุมทิศทางการพัฒนาของตระกูลอิโตะเพื่อให้แน่ใจว่าทีมบริหารจะไม่นำพาตระกูลอิโตะสู่ความตกต่ำ โดยวิธีนี้ อิโตะนานาโกะไม่ต้องถูกรบกวนจากธุรกิจของตระกูลอิโตะอีกต่อไป พ่อและลูกสาวคู่นี้เต็มไปด้วยความวาดหวังในอนาคต ส่วนอิโตะนานาโกะก็เข้าใจอย่างแจ่มชัดถึงความจริงข้อหนึ่งเช่นกันในอนาคตไม่สำคัญว่าเธอจะลงเอยในทางบวกกับเย่เฉินหรือไม่ สิ่งที่สำคัญคือ ตราบเท่าที่เธอบ่มเพาะวิธีแห่งยุทธอย่างหนัก เธอสามารถอยู่เคียงข้างเย่เฉินได้ตลอดเวลาในอนาคตอันยาวนาน วันต่อมา อันฉีซานในคฤหาสน์หมื่นหลิวนอนหลับรวดเดียวตลอดคืน และตื่นขึ้นมาตอนเช้าเวลา แปดนาฬิกา ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ เขานอนหลับสนิทมาก เหมือนกับว่าเขาไม่เคยนอนหลับเลยในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาในขณะภรรยาที่นอนอยู่อีกด้านหนึ่ง เหตุจากการไปเยี่ยมเยียนตู้ไห่ชิงเมื่อวานนี้ ทั้งยังไปในพื้นที่หลายแห่งในจินหลิงเพื่อค้นหาเบาะแส ทำให้ร่างกายของเธอเหนื่อยล้าอยู่บ้าง ดังนั้นเธอจึงยังคงนอนหลับสนิทในเวลานี้ ในขณะที่เขานั่งอยู่คนเดียวบนโต๊ะใกล้หน้าต่าง เริ่มใช้ปากกาเขียนบางสิ่งลงในกระดาษ อีกชั่วโมงต่อมาหญิงชราก็ตื่นนอน หลังจากผ่านไปอีกหนึ่งคืน ร่างกายเธอเป็นเช่นเดียวกับเมื่อวานรู้สึกผ่อนคลายอย่างเต็มที่ สุขสบายอย่างยิ่ง แม้กระทั่งการหายใจของเธอก็ราบรื่นขึ้นกว่าเดิมมาก เมื่อเธอเห็นชายชรากำลังเขียนอะไรอยู่บนโต๊ะ เธอจึงเดินเข้าไปหาเขา ถามว่า ฉีซาน คุณกำลังเขียนอะไร อันฉีซานหันกลับมาพูดกับหญิงชราว่า ฉันเขียนเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานเท่าที่ฉันจำได้ ทันทีที่ได้ยินคำพูดนี้หญิงชราถามอย่างกระวนกระวายทันที เป็นอย่างไร คุณจำอะไรได้บ้างอันฉีซานพูดอย่างจริงจัง ดูเหมือนฉันจะจำทุกอย่างได้ จำได้ หญิงชราถามด้วยความประหลาดใจ คุณจำเรื่องทั้งวันได้หรือ คุณจำเรื่องที่เกิดในตอนเช้าได้ไหม อันฉีซานพยักหน้าพูดว่า ฉันตื่นนอนเมื่อวานนี้ คุณถามฉันพักผ่อนเป็นอย่างไร ฉันบอกว่าหลายปีมานี้ฉันไม่สามารถนอนหลับสนิทได้เลย ฉันบอกว่าบางทีอาจเพราะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางเมื่อวันก่อนตอนนั้นคุณประหลาดใจ ยังถามฉันว่าฉันยังจำอะไรได้อีก หญิงชราถามต่ออย่างตื่นเต้น หลังจากนั้นละ คุณจำเรื่องหลังจากนั้นได้ไหม ได้ อันฉีซานพูดอีกครั้ง จากนั้นคุณพาฉันไปหาชงชิวและยาหลิน คุณยังแนะนำให้ฉันพยายามจำทุกอย่างให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และมาทบทวนกันใหม่ในวันนี้เพื่อดูว่าฉันจำได้มากแค่ไหน ขณะที่พูดอันฉีซานก็พูดอีกครั้ง จากนั้นฉันจำได้ว่า ทุกคนพูดว่า เป็นเพราะสภาพแวดล้อมของคฤหาสน์หมื่นหลิวทำให้ฉันดีขึ้นหรือไม่ หรือเป็นเพราะอภิปรัชญาของวิลล่าทำให้เกิดผลเช่นนี้ โอ้สวรรค์ของฉัน หญิงชราพูดอย่างตกตะลึง ดูเหมือนคุณจะจำได้ทุกอย่าง อันฉีซานพยักหน้า พูดอย่างจริงจัง ตัวฉันเองไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ เพียงแต่เรื่องก่อนหน้านี้ฉันไม่มีความทรงจำอยู่เลย หญิงชรารู้สึกตื่นเต้นครั้งแล้วครั้งเล่า พึมพำว่า เยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมจริงๆ ไม่เพียงแต่อาการของคุณจะไม่ทรุดลงเท่านั้น ตรงกันข้าม ยังดีขึ้นกว่าเดิมมาก ความทรงจำเมื่อวานของคุณยังชัดเจนกว่าฉัน ส่วนความทรงจำก่อนหน้านี้ของคุณ ฉันเชื่อว่าคุณจะสามารถเรียกมันกลับคืนมาได้ช้าๆ แม้ว่าคุณจะจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราจะช่วยเล่าให้คุณฟังซ้ำๆ ตอนนี้ความจำของคุณดีขึ้นมากแล้ว ตราบเท่าที่เราช่วยบอกให้คุณฟังอีกครั้ง คุณต้องจำได้อย่างแน่นอน ขณะที่พูดเธอพูดต่ออย่างรวดเร็ว ไป พวกเราลงไปข้างล่าง ไปบอกข่าวดีให้พวกชงชิวทราบ บทที่ ห้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในห้องอาหารที่ชั้นหนึ่ง อันชงชิวกับหลี่ยาหลินพูดคุยกันขณะรับประทานอาหาร ยาหลิน วิดีโอเมื่อวานได้รับการตัดต่อตามลำดับเวลาเรียบร้อยแล้ว คุณคิดว่านายผู้เฒ่าจะจำเรื่องเมื่อวานได้มากน้อยแค่ไหน หลี่ยาหลินพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันคิดว่าอย่างน้อยเรื่องราวที่เป็นส่วนสำคัญ นายผู้เฒ่าควรจะจำได้ หลี่ยาหลินไว้วางใจในตัวเย่เฉินอย่างมาก เมื่อคิดดูแล้ว เย่เฉินคงต้องมาทำอะไรบางอย่างกับบ้านหลังนี้ ในเวลาเดียวกัน เย่เฉินขับรถไปถึงบ้านป้าหลี่ตามกำหนดเวลา เตรียมที่จะไปกับคลอเดียเพื่อรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยจินหลิง ในเวลานี้ คลอเดียได้เตรียมใบรับรองและจดหมายตอบรับ พร้อมที่จะไปมหาวิทยาลัยจินหลิง เมื่อคิดว่าต้องเผชิญกับชีวิตในมหาวิทยาลัยที่กำลังจะมาถึง แม้ภายนอกคลอเดียจะดูสงบนิ่ง แต่ภายในใจเธอก็อดมีความคาดหวังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท้ายที่สุด ชีวิตในมหาวิทยาลัย เป็นความฝันที่คนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ตั้งตารอคอยมานานหลายปีตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ในขณะเดียวกัน ลินหวานเอ๋อที่อยู่ในคฤหาสน์จือจินก็เต็มไปด้วยความคาดหวังเช่นกัน แต่สิ่งที่เธอรอคอยไม่ใช่ชีวิตในมหาวิทยาลัยแต่อย่างใด สิ่งที่เธอรอคอยคือช่วงเวลาที่เธอได้พบกับเย่เฉิน เพื่อช่วงเวลาที่จะมาถึงนี้ หลินหวานเออได้เตรียมตัวมาเป็นเวลานาน และในใจของเธอก็ฝึกซ้อมทบทวนเป็นเวลานาน เธอเตรียมเอกสารและใบตอบการรับสมัครของเธอ ขอให้พี่สาวเซียนขับรถไปจอดรอที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าใกล้เคียงมหาวิทยาลัยจินหลิงก่อนเวลา สถานที่นี้ห่างจากมหาวิทยาลัยจินหลิงใช้เวลาขับรถประมาณสิบนาที แผนของหลินหวานเออคือ เมื่อคลอเดียลงทะเบียนที่มหาวิทยาลัยเสร็จเรียบร้อย เธอค่อยให้พี่สาวเซียนขับรถไปที่นั่น เธอได้ตรวจสอบขั้นตอนการลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว ไม่ว่าวิชาเอกใด น้องใหม่จะต้องดำเนินการลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อน เมื่อตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น ทางมหาวิทยาลัยจะลงทะเบียนนักศึกษา จัดทำบัตรนักศึกษาและบัตรมหาวิทยาลัย ในขณะเดียวกันก็แจ้งข้อมูลชั้นเรียนให้นักศึกษาใหม่ทราบ ได้แก่ เลขที่ห้องเรียน ที่อยู่ของห้องเรียน และชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา นอกจากนี้ ทางมหาวิทยาลัยจะแจ้งเลขที่อาคารหอพักให้น้องใหม่ทราบ และมอบกุญแจหอพักให้กับน้องใหม่ จากนั้นน้องใหม่สามารถไปที่หอพักเพื่อจัดที่นอนของตนเองได้ เมื่อคิดว่าเย่เฉินคงจะตกใจมากเมื่อเห็นเธอ และมีโอกาสมากที่เขาจะต้องหาวิธีเพื่อตรวจสอบว่าเธอจำเขาได้หรือไม่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดสภาวะแทรกซ้อนที่ไม่จำเป็นและควบคุมสถานการณ์ให้ได้มากที่สุด หลินหวานเออจึงตัดสินใจให้คลอเดียเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียนและไปที่หอพักแล้ว เธอค่อยไปลงทะเบียน โดยวิธีนี้ เธอสามารถหลีกเลี่ยงการพบกับเย่เฉินในที่สาธารณะ กำหนดสถานที่เธอและเย่เฉินได้พบกันอีกครั้ง ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวของหอพัก อย่างไรก็ตาม หลินหวานเออไม่แน่ใจว่าเย่เฉินจะปรากฏตัวในวันนี้หรือไม่ แต่จากการคาดการณ์ของหลินหวานเออ ถ้าเย่เฉินมาพร้อมกับคลอเดียเพื่อรายงานตัว เขาน่าจะไปที่หอพักกับคลอเดีย วันนี้เป็นการรับน้องใหม่เข้ามาในมหาวิทยาลัย และหอพักหญิงก็ยังเพิ่งเริ่มย้ายเข้าไป ดังนั้นผู้ปกครองหรือผู้ติดตามชายจะไม่ถูกปฏิเสธอย่างแน่นอน หากเธอไปหอพักช้ากว่าคลอเดียหนึ่งเก้า เย่เฉินควรจะยังอยู่ที่นั่น หากเย่เฉินไม่ได้เป็นคนพาคลอเดียมารายงานตัวที่มหาวิทยาลัยในวันนี้ หลินหวานเออก็ไม่กังวล ท้ายที่สุด เธอได้ขอให้ทางมหาวิทยาลัยจัดให้ตัวเองและคลอเดียพักห้องเดียวกันภายในหอพัก แม้ว่าวันนี้เธอจะยังไม่ได้พบเย่เฉิน แต่เธอสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคลอเดีย และหาโอกาสที่จะพบกับเย่เฉินในโอกาสต่อไป